เราจะจำใครคนหนึ่งได้ที่เขาสร้างความทรงจำไว้กับเรา และไม่มีวันที่เราจะลืมเลือนได้ ดั่งเช่น
อ่ะไม่มีใครลบกระดานให้ครูเลยอะ นิดหน่อยลบกระดานให้ครูหน่อย
ได้ค่ะ
วันนี้มาครบไหมเนี่ย
ยังค่ะขาดเปรี้ยวค่ะ
อ่ะกูจะขอเช็คชื่อนะนักเรียนเลขที่หนึ่งเด็กหญิงชมพู่กวนวยบุตร
มาค่ะ
เลขที่สองเด็กหญิงนิดหน่อยฟักแฟง
มาค่ะ
เลขที่สามเด็กหญิงน้ำหวานสองสี
มาค่ะ
เลขที่สี่เด็กหญิงเปรี้ยวใจจริง
ยังไม่มาค่ะ
เลขที่ห้าเด็กชายอภิธรรมบุญหมด
มาครับ
เลขที่หก เด็กชายสมชายใจดีพอ
มาครับ
อ่าขาดเด็กหญิงเปรี้ยวใจจริงนะ อ่าวันนี้จะมาเรียนเกี่ยวกับในสมัยอยุธยานะ ในสมัยอยุธยามีกี่ราชวงศ์
ห้า
มีกี่ราชวงศ์
ห้าราชวงศ์ค่ะ
มีอะไรบ้าง อ่าราชวงศ์ที่หนึ่งนะราชวงศ์อะไร
อู่ทองค่ะ
ดังๆอู่ทองแล้วราชวงศ์ที่สองอ่ะ
อู่ทองค่ะ สุวรรณภูมิ
อะไรนะ
สุพรรณภูมิ
อ่าสุพรรณภูมิ ราชวงศ์ที่สาม
สุโขทัยค่ะ
ดังๆอ่าสุโขทัยถูกต้อง
สุโขทัยค่ะ
ราชวงศ์ที่สี่
ปราสาททองค่ะ
อะไรนะ
ปราสาททองค่ะ
ปราสาททอง ห้า ราชวงศ์อะไรมาสุดท้าย
บ้านภูหลวงค่ะ
อะไรนะ
บ้านภูหลวง
บ้าน ภู หลวง อ่า พอเราทำความพอเรารู้แล้วว่าสมัยอยุธยามีห้าราชวงศ์มีอะไรบ้างไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกันนะ ไปจดใส่ในหนังสมุดมาส่งครูด้วย ในคาบพรุ่งนี้
ครูคะขออนุญาตค่ะ
อ่ะเปรี้ยว เอาเสื้อใส่ในกางเกงอ่ะ นิดหน่อยยังใส่ได้เลยเอาใส่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
สวัสดีครับ อ่าวันนี้ เราจะมาเรียนศาสนาเกี่ยวกับศาสนากันนะ ศาสนาแรกศาสนาอะไร ศาสนาพุทธ ศาสนาที่สอง ศาสนาพราหมณ์ ฮินดู ศาสนาที่สาม ศาสนาอิสลาม คุยอะไรกัน ถ้าไม่พร้อมก็ออกไป อ่ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ งานที่สั่งก็ทำส่งด้วย อ่ะหัวหน้า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บ้านดีกว่า
ไปไปไป ไอ้ไก่แก้ว ชมพู่มาหาคุณหน่อย เอ่อ ทำไมนิดหน่อยรีบกลับบ้านนะ
อ๋อนิดหน่อยต้องไปช่วยคุณแม่กับคุณลุงเก็บร้านค่ะ
โอเคโอเคมากลับบ้านได้
ขอบคุณค่ะ
ครูไม่ใช่แค่ผู้สอน แต่ครู จะเป็นผู้ที่เข้าใจถึงนักเรียนทุกคน เพราะชีวิตของใครคนหนึ่งและโอกาส มันคือหน้าที่ของครู
ครูคมสันให้ไปหาที่ห้องน่ะ
ที่ไหน
ที่ห้องใต้ตึกอ่ะเพราะว่าเพราะว่าเขาจะเรียกไปพบทำอะไรก็ไม่รู้
โอเค พาไปหน่อยได้ไหม
ได้สิ
โอเคปะ
อ่ะ โอเค
ค่ะ
มานั่งก่อนนั่งก่อน นิดหน่อยนั่งก่อน
ครูคมสันเรียกหนูมาทำไมคะ
ครูไปหาทุนให้เธอ ทุนแบบทุนเด็กเรียนดีอ่ะครูเห็นเธอเป็นเด็กเรียนดีครูเลยมอบทุนนี้ให้เธอ อืมแล้วแม่เธอเป็นไงบ้างเนี่ย
ตอนนี้แม่หนูป่วยค่ะเพราะว่าลื่นล้มในห้องน้ำค่ะ
อืมมาครูก็ขอให้แม่เธอหายไวๆนะ
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นทุนเข้ามหาลัยอ่าขอให้เธอตั้งใจเรียนแบบนี้ตลอดไปนะ
ขอบคุณค่ะ
แม่หนูมาแล้ว แม่หิวข้าวไหมหนูซื้อข้าวร้านลุงมาให้ แม่เป็นไงบ้าง
เออเราเป็นไงบ้าง เราเหนื่อยไหม
หนูสบายดีไม่เหนื่อยเลย มีความสุขจัง
ทำงานมาเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยแม่หนูมีความสุขมาก
กินข้าวมาหรือยัง
ลุงใจดี กินแล้วค่ะนี่หนูซื้อมาให้แม่
อืม
แกเดี๋ยวเราแยกกันตรงนี้นะ เราจะออกไปข้างนอกอะ
ไปไหน
เดี๋ยวแฟนเรามารับ
แกกระโดดเรียนเหรอ
อืม เราไม่อยากเรียนข้ามครูคมสันด้วยล่ะ
อืม ได้
แล้วเจอกันนะ
บ๊ายบาย
ไอ้เปรี้ยว ไอ้เปรี้ยวนี่ เราไปหาครูคมสัน ครูคมสันค่ะครูคมสันเปรี้ยวค่ะเปรี้ยวเปรี้ยว
มีอะไร ทำไม
เปรี้ยวมันหนีไปแล้ว
ตรงไหนพาครูไปหน่อย
ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวลูกเปรี้ยวเปรี้ยวไปไหนเปรี้ยวมาหาครูเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยว
เห็นครูตามด้วยอะไม่รู้จะโดนครูด่าหรือเปล่า
โหไม่ต้องกลัวหรอกพี่ว่ามันไม่ตามมาหรอกไอ้แก่นั่นนะ
แต่ก็กลัวอยู่นะ
อ๋อไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะ
เปรี้ยว เปรี้ยวลูก
นะเปรี้ยวมาหาพี่นะ
เปรี้ยว
อ่า
ครูคะช่วยด้วย
มาหาครู มันใช่เรื่องไหมเนี่ยพานักเรียนครูมาอย่างนี้น่ะ
ทำไมล่ะไอ้แก่มึงมายุ่งอะไรวะ
มันใช่เรื่องหรือเปล่า
แล้วมึงมายุ่งอะไร
ครูคะ
จิตวิญญาณของครู
นี่ไม่เป็นไรแล้วเธอเป็นอะไรหรือเปล่า
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู
เธอไม่เป็นไรเธอเธอเป็นอะไรหรือเปล่าครูเป็นห่วงเธอ
้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้สิทธิ์ถึงฝั่งด้วยแรงหวัง
สายลมที่พัดใบไม้ร่วงปลิวลอยไป
แรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า
ก็เหมือนกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านพ้น
เป็นสุขอยู่ทุกนาท
ครูคมสันท่านสอนจนกระทั่ง ระยะเวลาผ่านมาห้าปี
อยู่ในพาน
ก่อนที่ครูคมสันจะจากไป ได้ฝากจดหมายฉบับหนึ่งไว้ว่า ถึงลูกศิษย์ของครู ความสำเร็จของพวกเธอคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับครู ครูอาจไม่ได้อยู่ดูพวกเธอเติบโต แต่ขอให้จำไว้ว่า ครูจะอยู่กับพวกเธอเสมอในทุกบทเรียนของชีวิต ด้วยความรักและห่วงใยจากครูคมสัน
ครูจะรอดูพวกเธอประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
งานครูนั้นจัดเป็นงานสำคัญ เพราะเท่ากับเป็นการสร้างคนให้เป็นคนโดยสมบูรณ์
ที่ดีสำหรับครูอ่าหมายถึงอะไรคะ
สำหรับสำหรับครูนะครับก็ครูที่ดีนะครับหมายถึงครูที่ให้โอกาสนักเรียนนะครับในการทำงานของเราเนี่ยนะครับทุกทุกโรงเรียนเนี่ยนักเรียนเนี่ยคือปัจจัยหลักในการทำงานของครูเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีคำว่าไม้บรรทัดอันเดียววัดได้ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเด็กทุกคนเนี่ยมันมันคือวัตถุดิบที่แตกต่างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูที่ดีก็คือต้องปรุงเด็กออกมาให้ได้ดีมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับสำหรับความคิดครูครูมีประมาณนี้ครับ
ครูคิดว่าครูที่ดีสำหรับครูเป็นยังไงคะ
เอ่อจริงๆตัวตัวครูก็ไม่ยังไม่ได้ใกล้คำว่าครูที่ดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าแต่ว่าในในมุมของครูอะก็คิดว่าการที่ได้มาทำหน้าที่เป็นครูเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราเราก็ต้องรักในในในอาชีพเรา แล้วก็มีความสุขกับการในทำงานในในในทุกๆวัน แล้วก็แน่นอนละมันก็ต้องมีการมีความสุขอยู่กับเด็กๆ ซึ่งซึ่งเราก็ต้องมีเป้าหมายที่แตกต่างกันในการที่จะอยู่และพัฒนาเด็กๆ อย่างอย่างตัวครูเองก็เป็นครูดนตรี แน่นอนสิ่งที่ครูรักที่สุดก็คือการสอนดนตรีเด็กๆ แต่คิดว่าการสอนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การสอนวิชาดนตรีอย่างเดียว แต่มันเป็นการที่เราจะต้องสอนในเรื่องของอื่น ๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตร่วมกันระเบียบวินัย หรือว่าการวางตัวอื่น ๆ ที่เราจะพัฒนาเขาไปพร้อม ๆ กันกับการเรียนครับ
ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือ